เพื่อนๆครับเพื่อนจะวิเรื่องถ่านนะครับ กระทะไฟฟ้าอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิด แต่ตัวนี้มันเบาๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ตัวนี้เสียเปล่า แน่นอนนะเพื่อน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ ผมไม่มีอะไรที่จะได้เตรียมไว้ซ่อมกระทะนี้นะ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ทำงานด้านนี้โดยตรง พอไม่ได้ทำเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบ แบบนี้โดยตรงแล้วเนี่ย อะไรมันจะเตรียมไว้มันไม่ได้เตรียม เอามาดูกันว่ามันจะเป็นนี่เนี่ยมันมัน เป็นเบาๆนะ ขึ้นลอยแท้เอาไปดูกันแกะออกมาดูว่า ข้างในเป็นแบบไหนกันบ้าง โอ้โห ทีนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็เป็นแบบนี้แหละ เอ๊ะตัวนี้ทำไมมันเบาเบา โอ้ จริงๆแล้วนะครับ เวลาเราหมุนตัวนี้เนาะถึงเนาะ นี่นี่ หน้าสัมผัสเขาจะดีด อย่างนี้นะครับ เสียงจะดังแบบนี้ด้วยนะเพื่อน มันบังดิ นะ นะครับมันจะดังแบบนี้ได้ด้วยนะ ตัวนี้มันไม่ได้เลยนะ มันเบาๆนะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะทำอะไรต่อไป แต่ก็คร่าวๆแล้วล่ะว่าจะเป็นที่สวิตช์นั่นแหละสวิตช์ตัวปรับอุณหภูมิเขานี่เนาะ ทีนี้ ก็มาดูว่าตามเหตุการณ์นะก็ต้องมาดูไส้เขาก่อนนะครับ โอ้ไส้ไม่ขาดนะไปได้ไปได้โอ้ย ทีนี้ก็นี่แหละครับ จุดสำคัญตรงนี้แหละ มันจะเอาออกมายังไง <laughs> นะ เออนะครับนะเอามาดูมาดูแต่ว่ามันมีคราบน้ำมันอาหารนะแกะตัวนี้ออกมานะครับเดี๋ยวออกมาด้านนี้มาดูว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ทีนี้นะครับก็หมุนน็อตตัวนี้ออกนะพวกพลาสติกอะไรต่างๆนี่ออกมานะครับ จะรื้อมันออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็หมุนน็อตตัวนี้ตัวนี้แน่นมากอ่าเป็นแบบนี้ เนี่ย ชุดสวิตช์หน้าสัมผัสเขาเนี่ยเห็นไหม ครับเห็นไหม เวลาเราหมุนนะครับ เห็นไหม เวลาเราหมุนตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะต้องดันเนี่ยไอ้สีชมพูเนี่ยมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะ เวลาเราหมุนมันจะสูงขึ้นไง อ่าเอาอะไรมาซีๆหน่อยนะเนี่ยเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็มาดัน อ่าเห็นไหมมันจะดังแล้วทีมันก็จะดันดันเป็นการปิดเปิดนะครับพวกนี้แหละครับ อ่าจะมาดันอย่างนี้นะ อ่าแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันไม่ได้ ถ้าวุบอ่ามันก็จะมาดัน ดันตรงนี้นะตามกลไกนะครับ ไอ้หน้าสัมผัสมันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กได้แหละแล้วทีนี้เวลาการซ่อมมันก็คงจะต้องมาดู เฮ้ยตัวนี้มันอยู่ในตำแหน่งนี้ไหมต้องดัดไหมอะไรอย่างนี้นะครับนะ ต้องดัดตัวนี้ด้วย นั่นน่ะมันไม่ได้เห็นไหม คือมันไม่มีอะไรมากนะถ้าเราเปิดขึ้นไปปุ๊บหมุนขึ้นไปปุ๊บหน้าสัมผัสมันมาเชื่อมต่อ ไฟมันก็เข้าสู่ สู่ไส้ก็เกิดความร้อนแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าความร้อนมันร้อนมันก็จะส่งผ่านความร้อนมา ตอนนี้พอร้อนขึ้นมันก็ดีด ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับก็เป็นประมาณนั้นละ นี่ก็คือมันเป็นหน้าสัมผัสหน้าทองขาวเนี่ยอยู่นี่ ทีนี้เวลามันเสียหายมาเนี่ยถ้ามีเปลี่ยนมันจะดีมาก นะ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าทำงานตัวนี้ประจำมันจะต้องสำรองตัวนี้ไว้ไง แล้วทีนี้มันไม่ได้ทำงานตัวนี้ประจำ มันก็เลยได้ซ่อมไงครับ เออถ้าเปลี่ยนใหม่มันจะง่ายเลยนะก็หมุนน็อตตัวนี้ออก ดึงตัวนี้ออกตัวนี้ออกเสียบเสียบเข้าไปหมุนน็อตปุ๊บเอาตัวใหม่มาใส่จบ ก็เสร็จภายในไม่น่าจะเกินห้านาทีสิบนาที ต่อเครื่องนึง นะครับในการทำเนี่ยแต่ว่าในส่วนของการซ่อมเนี่ย มันจะต้องใช้เวลานาน นานมาก และที่สำคัญนะ มาอัดวิดีโอมันก็แหงโดนได้แล้วเนาะ ทีนี้ ผมก็ใช้วิธีการนี้นะเพื่อนนะแบบเขาเรียกว่าซ่อมแบบบืนตาย ก็คือมันไม่มีเปลี่ยนมันต้องซ่อม พอดีตัวนี้ผมทำง่ายหน่อยเพื่อนดูนะ มันได้แล้วเนี่ยดูดิ มุมกล้องไม่ได้เนาะ เห็นไหม มันจะประมาณนี้นะครับนี่คือเราปิด นี่ก็เราเปิดปุ๊บ แล้วก็เร่งอุณหภูมิขึ้นเอ่อถ้าเขาร้อนมากก็ถึงให้ตัดอะไรอย่างงี้นะ นะครับ อย่างเช่นเราเปิดขึ้นมาปุ๊บน้อยหน่อย เอ่อน้ำเดือดก็ตัดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเร่งขึ้นมาโอ้โหเดือดบุ๊บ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 เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมทำการดัดตัวนี้นะเพื่อน ดัดตัวนี้นะครับ รูปทรงตัวนี้ ต่ำไปหรือว่ามันสูงไปแล้วก็ดัดนะครับ ดัดให้มัน ให้มันพอดี ดูนะดูหน้าสัมผัสนะฮะ ตรงตรงนี้นะเพื่อนให้ดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับ อ่านะครับมันดัดตรงนี้ได้นะครับ แล้วทีนี้ ในกรณีที่เราดัดได้แล้วเนี่ยหรือว่าบางทีนะครับตัวนี้มันไม่ได้เสียรูปทรงมาก เราก็เอาไขควงเล็กๆมาปรับตรงนี้ได้ จูนว่าต่อไปจูนนะครับ หลักการของมันคือไอ้สีชมพูเนี่ยเดือยของเขาอาจจะเป็นสีชมพูสีขาวสีเหลืองสีดำแล้วแต่นะนะครับเวลาหมุนขึ้นไปปุ๊บมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นจะมาดันกลไกสวิตช์นะครับ มันจะส่งผลให้กลไกสวิตช์ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์แหละ แต่ว่าตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ที่ มันไม่ใช่แค่สวิตช์ธรรมดานะ มันเป็นสวิตช์ที่สุดยอดมากคือมันจะตรวจสอบอุณหภูมิด้วยพออุณหภูมิมันได้ ถึงจุดที่มันจะต้อง ตัวนี้ทำงานมันดีดมันก็ เนี่ย เห็นไหมเวลาเราเปิดปุ๊บตัวนี้มันร้อนมากร้อนมากร้อนมากก็มาดัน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 อ่าเห็นไหมมันจะทำให้ตัวนี้ดัน อ่าปรับสูงขึ้นมาหน่อยตัวนี้ร้อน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 ตัวนี้ขึ้นตัว เออกว่าจะตัดได้ถ้าเกิดว่าเราปรับไว้สุดปุ๊บมันร้อนมากร้อนมากร้อนมาก โอ้โหกว่าจะตัดเลยนะครับ เนี่ยก็คือสวิตช์ตรวจสอบความร้อน ของไอ้เจ้า สวิตช์แบบนี้ มันจะพบ ในเครื่องที่ต้องการความร้อนแล้วให้ตัดนะ เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกระทะแบบนี้นะ หรือว่าจะเป็นพวกเตารีดก็ลักษณะนี้เลย นะครับ อันนี้เล่าให้เพื่อนฟังนะ เผื่อเพื่อนคนใดที่หลงเข้ามาดูนะ ผมคิดว่ามันต้องมีคนหลงเข้ามาดูแน่ๆเลยไอ้หน้าสัมผัสสวิตช์เนี่ย <laughs> ผมบอกเลยว่าคนที่เข้ามาดูนี่คุณหลงเข้ามาดูมากๆเลยนะเนี่ย กับการซ่อมแบบมาปรับตรงนี้คุณได้อะไรจากการที่หลงเข้ามาดูนี่ผม ผมบอกเลยว่ามันเป็นคลิปที่คุณดูแล้วมันเสียเวลามากๆเลยผมบอกให้เนี่ยไอ้เนี่ย อ้าวทีนี้เรามาดูว่าการทำงานเป็นไงนะพูดถึงนะนี่เนาะ ทำยังไงอะเดี๋ยวนะ เอางี้ดีกว่าอ่ะนี่เนาะ อ่าทีนี้สวิตช์ต่อนะคุณดูนะเพื่อนๆดูนะ อ่าทีนี้ต่อนะครับ อ่าสะพานไฟทำงานแล้วเนี่ยเป็นสวิตช์แล้วเนี่ยเอามาดูกันว่าทีนี้หน้าสัมผัสสวิตช์นะครับต่อกันอยู่นะครับและทีนี้ถ้าเกิดว่ามีความร้อนนะความร้อนก็จะมาจากไอ้ไฟแช็กนะ อ่าใช้ความร้อนความร้อนจะไหลผ่านเส้นนี้มานะครับแล้วก็มาทำให้ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนรูปทรงไป อ่าร้อน อ่าสวิตช์ยังต่ออยู่นะครับ อ่าร้อนขึ้นมาหน่อย ร้อนอีกร้อนอีกร้อนอีก โอ้โหน้ำเริ่มเดือดแล้วเว้ยเฮ้ยน้ำเริ่มเดือดแล้วเฮ้ย เริ่มเดือดแล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มเดือดแล้วเว้ยเฮ้ย นี่เห็นไหมหลุดแล้วเนี่ยอ้าวมันหลุดเมื่อไหร่วะเนี่ย อะไร มันไม่ได้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เอ๊บนี่ เห็นไหมเห็นไหมหน้าสัมผัสสวิตช์ตรงนี้นะครับนะ หน้าสัมผัสสวิตช์เขาเน่ะ มันหลุดออกจากกันแล้วนะน่ะเห็นไหม มันเห็นยากเหมือนกันนะเพื่อนนะมันเล็กเนาะ เอาเป็นว่ามันหลุดออกจากกันแล้วนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่านานไป มันเย็นลง หน้าสัมผัสสวิตช์ก็จะกลับมาติดกันอีกทีนึง นี่แหละเห็นไหมมันกลับมาแล้วนะ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจใหม่นะครับก็จะประมาณนี้ ผมจะทำยังไงให้เพื่อนได้เห็นมุมดีๆ นี่นะครับนะอ้าวมันน่าจะคักหรอกเฮ้ยดูนะดูนะหน้าสัมผัสสวิตช์แบบนี้นะ ให้ความร้อนให้ความร้อน สังเกตหน้าสัมผัสสวิตช์นะ อย่ามาดูไฟนะเว้ย จูดก่อนจูดก่อน อ่ามุมนี้ มันร้อนก่อนร้อนก่อน น่าเห็นไหมดีดกลับกลับขึ้นมาเห็นไหม นี่แหละครับ แล้วทีนี้ไอ้ความร้อนที่มันจะต้องส่งผ่านมาเนี่ยเพื่อนนะเพื่อนสังเกตนะ กลับคืนแล้วหน้าสวิตช์เนี่ย นี่ไงเอามาติดไว้ตรงนี้นะครับความร้อนก็จะมานะ อ่ะมันอยู่ทางไหนวะเนี่ยอ่าอยู่ตรงนี้เนาะนะครับความร้อนก็จะส่งผ่านมานะนะครับเห็นไหมครับความร้อนจากเจ้าตัวไส้นะครับก็จะส่งผ่านมานี่นะครับนะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ แล้วทีนี้มันรู้ได้ไงว่าน้ำเดือดเอาก็ตัวนี้มันร้อนขึ้นไงตัวนี้มันร้อนขึ้นถ้าน้ำมันเย็นอยู่ตัวนี้มันก็ระบายความร้อนไปที่น้ำไงมันก็ยังไม่ร้อนเอ่อการส่งผ่านความร้อนก็ยังไม่ร้อนมาไงแต่ถ้าน้ำมันเดือดแล้วมันไม่ไปไหนมาไหนแล้วทีนี้มันก็ร้อนแล้วทีนี้เนี่ยอ่ามันก็ไม่อย่างนั้นนะ มันเป็นสัญญา ไร้สาระใช่ไหม เพื่อนคิดว่าไงครับไอ้ผมซ่อมเนี่ยเล่าให้เพื่อนฟังมันไร้สาระแค่ไหนเนี่ย ลงกับมาเบิงบางคนยังดูมาถึงขนาดนี้เลยเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ กระทะไฟฟ้านะครับซ่อมตรงสวิตช์ตรงนี้นะนะครับเสร็จที่เรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้ก็เอาน้ำเอาอะไรมาเทลงไปนะครับนี่ก็เสียบปลั๊กแล้วอ่าเห็นไหมก็ลองเร่งดูอะไรดู นะครับก็ติดได้ ปึ๊บเปิดเครื่องเห็นไหมปรับตั้งความร้อนไว้ประมาณเท่านี้ มันจะเป็นยังไงนะน้ำใส่แล้วนะ รู้สึกว่าจะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับเริ่มจะฟดแล้ว มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับในการเรียนรู้เนี่ยในงาน Electronic บางครั้งบางทีมันก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับเพื่อนครับ แล้วก็เพื่อนคนใดที่หลงเข้ามาดูก็อย่าลืมบอกบอกผมด้วยแล้วกันนะครับนะ มันก็เป็นแบบนั้น บางครั้งบางทีการทำคลิปวิดีโอก็หลอกๆคนเข้ามาดูเยอะแยะนะครับเพื่อนครับเขาหลอกนะเหมือนกับเขาขายของอะไรเนี่ย เมียนมาหมูสับอะไรเนี่ยดูฉลากอะไรเขาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันจะโอ้คัก คักนะเพื่อนดูสิ ว่ามันจะต้องมีเส้นแบบนี้เว้ยมันจะต้องมี หมูยำอะไรแบบนี้ หมูสับอะไร เออนี่คือหน้าปกนะหน้าปกพูดถึงเนาะแล้วทีนี้เวลาเปิดออกมามันมีไหมล่ะ นะครับ บางครั้งบางทีเราดูคลิปวิดีโอโอ้โหเหมือนมันจะ เวอร์วังอลังการนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรก็เหมือนกับผมนะช่างวิทย์ เลิงนกทาครับ มันเหมือนจะมีความรู้อะไรในคลิปวิดีโอแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มี มาแล้วเนาะพูดถึงเนี่ย อืม เพื่อนดูสิไปไหนอะทีนี้มันมันอยู่ไหนอะ หมูสับมันไปไหนของมันวะเนี่ย นี่เว้ย บางคนผมก็ถามนะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยต้องไปซื้อหมูแล้วมาทำแบบนี้อ้าวถ้าถ้าซื้อหมูแล้วมาทำแบบนี้แล้วจะมีรูปแบบนี้มาทำไมมันหมายความว่าไอ้รูปนี้มันต้องอยู่ในกล่องสิวะอะไรเงี้ย หลอกผมมาตั้งแต่เด็กแล้ว นะครับอาจารย์ไว้เรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้นะเพื่อนนะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไปแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับ นี่ก็คือการซ่อมในส่วนของไอ้เจ้าหม้อเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ